ลูกยังไม่ตื่น เมียยังไม่ตื่นตี 5ออกมาขับ กลับมาถึงบ้าน6 โมงเช้าพอดี บางคนอาจจะเป็นแบบกีฬาอดิเรกตีกอล์ฟใช่ไหมอะไรพี่คือขับรถ พี่ชอบขับไปต่างจังหวัดนะ ทางบ้านเรามันแบบมีทางคดเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยสนุกนะ ขับรถสปอร์ตอะในกรุงเทพพี่บอกเลยแม่งใช้ไม่คุ้มสักคนอะต่อให้อะไรใช้ไม่คุ้มแต่ไปลองขับต่างจังหวัดดิ เออมีโค้งให้เล่นอะนั่นอะถึงได้ใช้คนบอกว่าเฮ้ย Carrera S แม่งขับไม่ดี กูขับ Carrera ซัดกับ GT3 แม่งไม่ทิ้งอะมึงใช้ performance มันยังไม่คุ้มเลย คือถ้าคนขับคนที่เสพอะขับ Civic ก็สนุก ผมอาจจะเป็นคนชอบรถที่มี performance แล้วอยู่ในรูปทรงรถที่เราชอบ ต้องบอกประมาณนี้มากกว่า คือเฮ้ยคันรถทรงเนี้ยเราชอบ เราอาจจะหา performance หรือของอะไรมาใส่ให้มันวิ่งดีก็ได้ ซึ่งมันมาอันแรกคือเราต้องชอบรถก่อน เราชอบรถก่อน เราชอบทรงนี้ก่อน เราชอบชุด part ชุดนี้ ไม่ว่ามันจะตัดหรือมันจะไม่ตัด หรือมันจะเป็นโป่งหรือมันไม่โป่ง แต่ถ้าเราชอบในดีไซน์แบบเนี้ยเราอาจจะทำให้มันมี performance ที่ดีขึ้นก็ได้ด้วยของที่เราจะใส่มันเข้าไป แต่ด้วย inner เราเป็นคนที่ชอบรถขับดีมี performance ที่ดี มีเขาเรียกอะไรการขับ handling ที่ดี อันนี้มันคือ inner เราอยู่แล้ว performance ดีของพี่คือรถที่ขับแล้วเรารู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับรถที่ทำได้ตามใจเราทุกอย่างอะไม่ว่าจะเข้าโค้งออกโค้งมันรู้สึกว่าเราฝากชีวิตไว้กับมันได้ ซึ่งรถทั่วไปมันอาจจะทำไม่ได้เพราะว่ามันคือรถที่รถใช้งาน แต่ถ้ารถแบบนี้คือแบบมันเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกันระหว่างคนขับ เจ้าของรถกับตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นทางไหนที่เราเฮ้ยเราขับอยากทำความเร็วหรืออยากใช้งานมันก็สามารถตอบสนองเราได้ตามใจทุกอย่าง น่าจะเป็นประมาณนั้นมาก Z4 คันนี้คือมันจุดประกายมาจากตอนที่ไปดูในสนามแข่งครับ มันชื่อว่า Part Z4 GT3 หมายความว่าคันรถ production เนี่ยมันจะเป็นแบบคันที่แบบมันดูไม่มีโป่งไม่มีอะไร พอมันเป็นรถแข่งขึ้นมาเนี่ยมันมีการทำ body part body kit ที่เป็นโป่งขึ้นมา มันเลยทำให้รถมันดูดุคันและดูเป็นรถแข่งมากขึ้น ด้วยพื้นฐานของรถ Z4 อ่ะมันจะเป็นเหมือน monocoque body ทุกชิ้นสามารถถอดออกได้ ในรถแข่งเขาก็เป็น body ทุกชิ้นที่มาเพิ่ม fender มาเพิ่มโป่ง มาเพิ่มอะไรเพื่อให้ตัวรถมี aerodynamic ที่ชัดขึ้นและดูมี aerodynamic ที่ดีขึ้น เวลาเห็นมันวิ่งเนี่ยมันดูแตกต่างจากรถทั่วไปมาก ยิ่งถ้าเราเป็นสมมติเราเป็นรถคันหน้า แล้วเจอรถคันนี้ขับตามหลัง เราจะรู้ทันทีว่าเฮ้ยมันไม่ใช่รถปกตินะเออมันดูแล้วว่ามันจะดู look เป็นอีกแบบหนึ่งไปเลย บางคนก็จะบอกว่าเอ้ยมันเหมือนสัตว์ประหลาดมันเหมือนรถแบทแมนมันเหมือนรถอะไรสักอย่าง ซึ่งมันดูแตกต่างจากรถทั่วไป อย่างที่บอกเราเลือกจากสิ่งที่ชอบก่อน คือที่เราตอนนั้นเราทำเป็น E93 Liberty Walk เพราะเราเห็นคันที่ ที่ทาง Liberty เขาทำก็เลยก็เฮ้ยเป็นจุดประกายว่าเฮ้ยเราอยากทำคันนู้นนะ ซึ่งทำเสร็จเราก็ชอบมากจริงบางโป่งเราอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้เพราะว่าดีไซน์ไม่ตรงกับเรา ในบางโป่งอะดีไซน์มันตรงกับเราเหมือนกับเราเจอครั้งแรกมันคือ first love อะเอ้ยเราชอบรูปทรงแบบนี้ เราชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้ แล้วว่าถามว่ามันวิ่งดีไหมหรือวิ่งไม่ดีไหมมี performance คือพวกนั้นบางครั้งเราอาจจะ setting ได้ แต่อาจจะแค่ไม่ได้ดีที่สุด แต่เราก็ยอมรับมันได้ มันไม่มีคนมาบอกคืออย่างที่เราเอา part มาจากรถแข่ง เพราะว่ามันมีทีมวิจัย แต่ part พวกนั้นอาจจะไม่ได้มีทีมวิจัย หรือเขาอาจจะวิจัยอันนี้ต้องบอกจริงๆว่าเราไม่รู้พอเราไม่รู้เนี่ยเราก็เลยไม่กล้าไปบอกเขาว่าเฮ้ยมัน aero มันไม่ดีนะ หรืออะไรไม่ดี แต่มันอาจจะเป็นที่ความสวยงาม หรือเขาบอกว่ามันก็มี aero นะ แต่เราแค่ไม่เห็น reference เท่านั้นเอง การแต่งรถมันคือการตัวตนของเราอีกแบบหนึ่งก็มันทำให้รู้เลยว่าคนแต่งรถสไตล์เนี้ย ชอบแบบเนี้ยจะเป็นคนที่อ่ะชอบใน way แบบนี้ที่บอกว่ามัน แตกต่างเหรอคือประมาณว่าคนปกติเขาอาจจะเดินเส้นตรง หรือทำอะไรที่มันทำแบบนี้ เราแค่ทำแตกต่างจากเขาเออเราก็เลยรู้ว่าเออมันก็เป็นตัวเรานะ มันไม่ได้รู้สึกแตกต่างแต่มันคือตัวตนเรา